<coughs> จริงเหรอครับจอร์เจียคนไทยเยอะเหรอครับ อืม
คือเขาไปกันแล้วเหรอ
ยังยังเขาเดินไปนะ
แล้วคือเสียงอะไรอ่ะ
เสียงรถหรือเปล่า
น่าจะใช่
อยากรู้อะไรถามได้เลยนะทุกคนอยากรู้อะไรถามได้เดี๋ยวผมจะคุยไปด้วยถามมาได้อันนี้ ไป ด้วย น่าจะหกโมงเย็น
โอ้
เอ่อที่นี่สิบแปด สิบเก้าครับ สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีนั่นเอง คือมารอบนี้ก็คือ คุ้ม มาแบบประหยัดอะทุกคนไม่ได้มาแบบ
อืม
ติดหรูอยู่สบายอะไรเงี้ยครูก็แม่ครูก็ทำกับข้าวให้กินทุกมื้ออะห่อทอดไข่ทอดอะไรกิน <coughs> โอ้ยสำลักเลย มาละ มากลับมาละราคายัง
อืม
ยังนี้ยังอยู่จอร์เจียอยู่เลย สนุกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขี่ม้าแล้วก็จะถ่ายรูปให้ดูเลยทุกคนรอดูเลย
คือ
พี่พลอยเขาก็มาแล้วนะรอบหนึ่ง
เล่นเกมเหรอ
ดีมากได้ประสบการณ์ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมอ่ะอันนี้ฟอร์ดฟอร์ดถามเลยรู้ไหมว่า
ตุรกีอ่ะ
ทำไมถึง
แต่ตุรกีไม่เจอ
เอาแซลมอนมาทำเป็นน้ำพริก
เขาว่าจะ
อ่ะทุกคนรู้ไหมรู้ที่มาที่ไปไหม
ยี่สิบ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ๋อแล้ว เดี๋ยวอิง
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอยากรู้ไหมอยากรู้ไหมทำไมถึง
เดี๋ยวอิงไปเรียก
ฟอร์ดเลือกน้ำพริกแซลมอน
อ๋อ อ๋อ ได้ค่ะ
คือนี่เลย นี่เลยทุกคน
ก็คือว่า
นี่
ตุรกีเขาน่าจะบอกบอกพี่ฟอร์ดมา
คือจริงๆแซลมอนที่
ไม่น่า จอขาวเลยอะ
เราใช้นะครับ
ไม่ได้นะ
ใช้มาจาก แซลมอนเอ่อจอร์เจีย คือวัตถุดิบดีมากทุกคนกว่าจะได้มาอย่างหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้
ต้องใช้แซลมอนไปกี่ตัวทุกคนลองคิดดูกว่าจะได้มาเป็นน้ำพริกเนี่ยต้องเอาไปสับสับทำน้ำพริกกว่าจะได้ทุกคนซื้อไปอันนี้จบเลยสองเก้าเก้าคุ้มมากเออ เห็นไหมเนี่ยกว่าจะได้มามันไม่ใช่แบบ กว่าจะได้มาเดี๋ยวกว่าเราจะทำเองเสร็จหนึ่งกระปุกอะทุกคนคิดดู ดูสิ
ดนดนตรีจากไหนอะพี่ฟอร์ด
ข้างล่างเด็กเด็กเจ้าถิ่นข้างล่าง
อ๋อฮิปฮอป
อืมฮิปฮอปเขาแต่งตัวเก่งมากเลยทุกคนเซอร์ไพรส์มาก
เด็กแนวจอร์เจีย
โอ้ยเด็กจอร์เจียแต่งตัวเก่งมาก คือแบบออกไปไหนก็คือมี taste ดีหมดเลยอะทุกคนอ่ะแคปให้หน่อยละ <coughs> แคปแล้วแท็กมาหน่อยแคปแล้วแท็กมาหน่อยทุกคนครับอันนี้คือน้ำพริกแซลมอนนะครับหนึ่งกระปุกเนี่ยเจ็ดสิบกรัมนะครับบอกเลยว่ากว่าจะได้มาหนึ่งรสชาติหนึ่งเอ่อน้ำพริกเนี่ยเราต้องใช้แซลมอนหรือว่าใช้แคบหมูใช้อะไรหลายๆอย่างทำเองเนี่ย
เนี่ยทำไมคะ
บอกเลยกว่าจะได้กินซื้อไปเนี่ยจบเลยสองเก้าเก้าได้สามกระปุกเลยทุกคน
สนุกดีเลย
คุ้มมากเนี่ย
สรุปกินอะไร
ดูสิ น้ำพริกกับคนอะไรน่ากินกว่ากัน อันนี้ไม่ใช่ละ
กะเพรากะเพราแบบพิซซ่าปะถาดแบบพิซซ่าปะ
เนี่ย คุ้มมากเลยนะทุกคน กว่าจะได้มาเป็นแบบขนาดเนี้ย อืม ดูสิ น่าอีทมาก ดู
ถาดฮะ
เนี่ย
ถาดเหล็กอะนะ
กินกับข้าวอ่ะ บอกเลยว่าติดมาต่างประเทศยังไงก็แบบสบาย ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว จบเลย ได้มาก็คือจบนี่
เออลองไอ้เนี่ยทาโร่ทาโร่เจ๊อร่อยมาก
อืม
ที่พี่นนท์กินอะมันเหมือนแบบ
มากสุดมาก
มันเหมือนแบบอะไรนะ เบนโตะแต่ว่ามันเหมือนของทาโร่อะ
ที่นั่นมีข้าวไหม มีครับ มี เชื่อไหมว่าฟอร์ดมาเนี่ย ฟอร์ดได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ connection หรือว่า หรือว่า ไอเดีย ในการที่จะแบบกลับไปทำธุรกิจที่ไทย นี่เห็นไหมล่ะ พอมาพอก็ได้เห็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ว่าแบบเออแพ็กเกจเขาอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงี้นะ ทำไมเขาถึงคนซื้อเยอะอะไรเงี้ย อืม เรากลับไปเราทำให้ได้แบบนั้น บางอย่างอ่ะ ที่ไทยเพิ่งมีด้วยซ้ำ แล้วเราอ่ะ อันเนี้ยมีมาตั้งนานแล้ว ไอ้ที่ไทยเพิ่งมีอ่ะ เออ มันก็น่าคิดนะว่าแบบ อืม อันนี้ดีไหมอะไรเงี้ย เอ้ย ใช่ไหม เราทำยังไงก็ได้ให้เราแบบมาเที่ยวโดยการที่เราไม่ต้องเสียเงินฟรี ไม่ต้องเสียเงินแบบจ่ายไปเที่ยว เรามาเที่ยวเราก็ต้องทำงานด้วย เหมือนพี่ พี่เพรรี่บอกนั่นแหละ ไม่ใช่แบบ
โอเค
เราจะเที่ยวเราจะใช้เงินอย่างเดียว เราเที่ยวได้เราก็ต้องหาเงินได้ อืม ใช่ มารอบนี้ฟอร์ดก็ไม่ได้หมด หมดถามว่าหมดไหม มันก็หมดแหละ แต่ฟอร์ดก็ต้องหาเงินจากที่ใช้ไปมาให้มันได้เท่าเดิมอ่ะ อืม ใช่ ดีแล้ว ถือว่าแบบได้ประสบการณ์ใช้ชีวิต ไม่รู้ว่าแบบเราจะอยู่ได้ถึงตอนไหนใช่ไหมล่ะทุกคน ชีวิตเรามันไม่เหมือนกันหรอก อย่างบางทีไม่รู้หรอกว่าฟอร์ดจะอยู่ได้ถึงตอนไหนอะทุกคน ทุกคนใช่ไหมล่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่าแบบไม่แน่หรอก เราอาจจะแบบอยู่ได้อะปีหน้าเราอาจจะไม่อยู่ เราอาจจะไม่ได้เที่ยวแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม อืม คนเรามันไม่แน่นอนหรอกทุกคน เรามีโอกาสเราก็เออมาเหอะ ใช่ คิดถึงแฟนไหมคะ เขาทักหาทุกวันจ้า เขาทักไปมอร์นิ่งทุกวันจ้า ไม่อยากจะอวดหรอก ต้องรายงานตลอดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ไว้ไว้ใจเรา ขอทักไปไปหาทุกวัน เอาที่สบายใจค่ะ ใช่ใช่ไหม มันแบบ มันเป็นความสบายใจของเราอะ เออ แต่เรามาเราก็แบบไม่ได้หนีมาหรือว่าอะไรมาใช่ไหม เราก็บอกทุกคนก่อนที่จะมาอยู่แล้ว อืม ใช่ ทุกคนโอเค ผมก็โอเค รู้สึกโตขึ้นเนาะ กลับไปผมก็จะหาอะไรสักอย่างทำ
เพื่อน เลยเจ๊ ซื้อมาเกิน
จริงเหรอจริงสิ จริงๆ คุณกวินจริงครับคุณกวิน เหงาไหมไม่ได้ยินเสียงวีนแค่ได้ตอบแชทก็ดีใจแล้ว ทุกวันนี้นะทักไปหยิ่งมากกว่าจะตอบอ่ะโอ้โห นึกว่ามีผัวใหม่ไปแล้ว มอร์นิ่งค่ะกว่าจะตอบโอ้โห แต่ก่อนนะทักหาเรานะ ทุกวันนี้นะเราทักหานะ เออ สวัสดีคุณปอ สวัสดีปอคิดถึงปอมากเลย ตอนพี่อายุเท่าหนู พี่ยังคิดไม่ได้แบบนี้เลยชื่นชมจ้ะเอาจริงไหมให้พูดตรงๆนะ ถ้าฟอร์ดเป็นพี่ และฟอร์ดไม่เจอพี่แพรรี่อะฟอร์ดอาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้ก็ได้ เอาพูดจริงๆนะ ถ้าถ้าถ้าฟอร์ดถ้าฟอร์ดไม่ได้อยู่กับพี่แพรรี่อะความคิดฟอร์ดอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ได้เอาฟอร์ดเป็นคนชอบเที่ยวใช่ไหมแต่ก่อนฟอร์ดเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ เที่ยวแบบ เออไม่รู้ limit ตัวเองอะ พอมาอยู่กับแกมันก็จะแบบเออ เที่ยวได้อะไรได้แต่แบบเออรู้จักให้แบบรู้จักระวังเนื้อระวังตัวตัวเองด้วยอะไรเงี้ย ไม่จริงตีเลยไม่ได้สิไม่ได้ ยังอยู่จอร์เจียไหมคะยังอยู่ครับ ทักแล้วสบายใจก็ทักเลยค่ะ ทักอะไรครับ ทักอะไร อุ้ยขอบคุณคุณปอนะได้ดอกกุหลาบด้วยเนี่ย วาสนาเรา ใช่เรามี เรามีไอดอล ที่ดีมีแฟนเป็นไอดอลเอาจริงดิมีแฟนเป็นไอดอลเอาทุกคนลองคิดดูนะหนึ่งปีของแกอะแกทำอะไรได้บ้าง สร้างบ้าน ซื้อรถ ให้แม่รักษานู่นรักษานี่ทุกคนคิดดูอะ ปีหนึ่งแกทำได้หลายอย่างมากมันไม่ได้ง่ายๆนะ ใช่เอาพี่แพรรี่เป็นไอดอลถูกต้องครับผมมีแกเป็นไอดอล อันนี้ไม่ได้เวอร์นะแกฟอเคยพูดกับแกแล้ว แกพูดแกพูดแบบ อะไรเงี้ย แต่คือเรื่องจริง อืม เห็นเขาทำได้แล้วก็ดีใจแล้วก็อยากทำให้ได้แบบเขาบ้าง วันที่ออกรถมานะ ปกติอ่ะเขาจะเอาเข้าวัดเข้าอะไรให้พระเจิมนะพี่แพรรี่ไม่เลยนะ แกไม่ได้แบบ ไม่ได้อันนี้พูดตรงๆนะแกไม่ไม่ได้แบบสาย เอารถมา แล้วแบบ อ่ะอันนี้อันนี้เป็นความเชื่อของฟอร์ดใช่ไหมคือฟอร์ดได้รถมอไซค์มาฟอร์ดยังต้องเอาไปให้พระเจิมให้เลย ให้แบบพระแบบเขียนยันเขียนอะไรให้แต่พี่แพรรี่อ่ะ ไม่เลย จนแบบเฮ้ยไม่ไม่เข้าวัดเข้าอะไรเหรอไม่มี คือให้พ่อกับแม่ ขึ้นไปไหว้รถไหว้อะไรแบบโอเค ให้พ่อกับแม่ขึ้นไปอวยพรให้ก็คือจบ ความสบายใจของแกมีแค่นั้นก็คือให้พ่อให้แม่ขึ้นไปนั่งไปอะไรเสร็จปุ๊บจบเลย ไม่ได้เอาไปวัดเอาไปอะไรอ่ะ นั่นแหละมันก็แบบทำให้เราเห็นเนาะว่าแบบเออมันก็ มันก็จริงเหมือนที่แกบอกมันก็ไม่ไม่เสมอไปเนาะแล้วแต่มันแล้วแต่คนจะคิดฟอร์ดเห็นแล้วฟอร์ดเห็นเป็นแบบแรงบันดาลใจอ่ะ คือสักวันหนึ่งฟอร์ดจะทำให้ได้ แบบนั้นนะครับ อืม อะไรหลอกผีอะไรล่ะ ไม่เอาอะไรล่ะคุณกคุณกวิน อืม คอยดูนะ ปีหน้าอ่ะฟอร์ดให้เวลาหนึ่งปีฟอร์ดจะออกรถ เลยปีหน้าเลยคอยดู คอยดูนะทุกคนฟอร์ดจะทำให้ได้แคปไว้เลย <laughs> บอกพี่แพรรี่ทำได้เหรอคอยดูปีหน้าเตรียมเลยปีหน้า รับปริญญาด้วยซื้อรถด้วยอ่ะ ไฟไม่ได้บันดาลใจถูกถูกต้องอ่ะอย่างนี้นะ ขับเป็นยางโอ้ยพี่ขับเป็นแล้วพี่ซีอาร์ ขับเป็นแล้ว ฟันสวยดีลูกหมดหลายบาทครับ <laughs> กับฟันเนี่ยหมดหลายบาทครับ กลับมานานยังครับเพิ่งไลฟ์เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้ครับพี่พี่พี่เตย อ่ะ ตั้งเป้าไว้แล้วฟอร์ดตั้งเป้าไว้แล้วปีหน้า อ่ะฟอร์ดพอมีเงินเก็บก้อนหนึ่งฟอร์ดจะออกรถดูรอดูความสำเร็จนะคือฟอร์ดตั้งไว้อย่างนี้ ปีหน้าใช่ไหมปีนี้ฟอร์ดจะขายของก่อนอันนี้มันเหลือเวลากี่เดือนในเดือนเจ็ดแล้วแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะเหลือเวลาห้าเดือนคอยดูว่าฟอร์ดจะทำเงินได้เท่าไหร่ปีโอ้ยวัดสวัสดีครับ ไลฟ์สดแม่ไลฟ์สด คุยได้เลยครับคุยได้เลย ได้เลยครับ ครูบัวตองครับทุกคนครูบัวตองรำสวยมาก คอยดูนะปีหน้าตั้งเป้าหมายนะครับจะซื้อรถอันดับแรกเอาไปให้ยายขี่ก่อนเลย คอยดูคอยดู รถที่ผมจะซื้อนะอันนี้ผมคิดไว้นะ ผมผมดูไว้แล้วว่าแบบเออถามถามถามเพื่อนถามแม่ถามพ่อดูแล้วว่าจะออกรถคันนี้ดีไหมเออก็เลยบอกว่าเออถ้าถ้าแบบถ้ามีเงินพออันนี้ก็ออกเลย นี่เดี๋ยวให้ดูสวยมาก คือจะถ้าออกมาปุ๊บฝอจะให้ยายขี่คนแรกเลย ฝอจะยังไม่เอาไปเจอไม่อะไรนะทุกคนนี่ นี่เลยคันแรกปีหน้าเจอกัน